บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ซูหมิงได้รับข่าวว่ามีคนจากโรงพยาบาลประชาชนที่หนึ่งขโมยไพ่มังกรของ Jiang Feng เขารีบวิ่งออกไปมันไม่ได้ผลและเขาค้นหาไปรอบๆแต่ไม่พบ Jiang Feng เพราะสิ่งที่กระทบมากเกินไป นอกจากนี้เฟงเอเกฮวนยังมีภูมิหลังในสำนักงานความปลอดภัยเจ้าหน้าที่สำนักงานรักษาความปลอดภัยรีบไปโรงพยาบาลก่อนซูหมิงพวกเขาพาหลัวหยูเฟิงไปที่สำนักงานรักษาความปลอดภัย ซูหมิงค้นหาไปรอบๆแต่ก็ไม่พบใครเลยทันทีที่เขากลับมาด้วยความหดหู่เขาพบว่า Jiang Feng อยู่ที่นี่เขาถูกข่มขู่ มีคนขอให้ฉันออกไปเดี๋ยวนี้ผู้อำนวยการซูอาจสาธิตให้ฉันดูวิธีออกจากสำนักงานรักษาความปลอดภัยด้วยได้ไหม Jiang Feng ยืนเอามือไพโล่หลังและพูดอย่างใจเย็นว้าว ผู้ชมเงียบและทุกคนมองไปที่ Jiang Feng ด้วยสายตาตกตะลึงคนโง่คนนี้ไม่บ้าเหรอ เขาต้องการให้ซูจูซุโอะสาธิตจะออกไปได้อย่างไร สารประหารคุณกำลังมองหาความตายไอ้สารเลวคุณเป็นคนเดียวที่สมควรปล่อยให้ผู้อำนวยการซูออกไป ตายเพื่อฉันเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะคอกอย่างเย็นชาพนักงานคนอื่นก็โกรธเช่นกันและพวกเขาก็ออกมาพร้อมกัน เขาทำท่าทางเพื่อปราบ Jiang Feng อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาก็มีเสียงป๊อปและใบหน้าของหัวหน้าพนักงานก็บานออกทุกคนตกตะลึงแต่แล้วพวกเขาก็รู้ว่าเป็นซูหมิงที่เคลื่อนไหว ลูกตาของชายคนนั้นแทบจะถลนออกมาคนทั้งหมดกลายเป็นหินทันทีหัวหน้าขยะนี้ทำให้คุณอับอาย พนักงานแทบไม่เชื่อกับภาพตรงหน้าพวกเขาเจ้านายยังเอาชนะตัวเองได้อย่างไรเมื่อเขาช่วยเจ้านายตัวเอง ขยะฝ่าบาทเป็นขยะหรือข้าคิดว่าท่านเป็นขยะถอดเสื้อผ้าแล้วออกไป เจ้านายของซูหมิงคลั่งไคล้สิ่งงมงายกลุ่มนี้กล้าที่จะยั่วยุท่าน Jiang Feng ทำให้ตาสุนัขของพวกเขาบอด พวกเขาไม่รู้หรือว่าท่าน Jiang Feng เป็นปรมาจารย์แห่งหลงเหมินหนึ่งคำสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของคน ถอดเสื้อผ้าของคุณพนักงานที่ถูกตบก็ตะลึงมันมืดแทบทรุดลงไปกับพื้นนี่คือการขับไล่เขาสตชคือหม้อข้าวเหล็กถ้าปลดออกจะยังมีชีวิตอยู่ไหม เขาล้มลงบนพื้นและมองไปที่ Jiang Feng อย่างตกตะลึงคนที่ไม่รู้จักคนนี้คือใคร ทำไมถึงมีพลังงานเช่นนี้คุณทำให้ทุกคนในสำนักซูเคารพเขาได้ไหม ฝ่าบาทเข้าไปคุยกันเถอะซูหมิงพูดด้วยท่าทางที่ต่ำอย่างไรก็ตาม Jiang Feng เมินสายตาของเขาและมองไปที่พนักงานที่กำลังขับรถของซูมิ่ง เขาชี้และพูดว่าคนคนนี้ต้องการให้ฉันออกไปผู้อำนวยการซูคุณคิดว่าฉันควรทำอย่างไร ซูหมิงตกตะลึง ออกไปนะ ไอ้สารเลว สำนักงานรักษาความปลอดภัยของเราอุทิศตนเพื่อประชาชน จะทำได้อย่างไร คุณปล่อยให้คนอื่นออกไป ฉันคิดว่าคุณคือคนที่ควรออกไปมานี่ถอดเสื้อผ้าออกแล้วเขาจะไม่ถูกจ้าง อะไรนะ ไม่เคยจ้าง ทุกคนที่อยู่หน้าสำนักงานรักษาความปลอดภัยตกตะลึง สถานการณ์คืออะไร เพิ่งไล่พนักงานออกและตอนนี้พนักงานอีกคนจะไม่ได้รับการว่าจ้าง ทุกคนดูเหมือนจะเห็นผีในตอนกลางวันแสกๆ เขามองไปที่เจียงเฟิงด้วยความสยดสยอง เหมือนเห็นปีศาจ ฝ่าบาทท่านพอใจกับวิธีนี้หรือไม่ ซูหมิงถามด้วยรอยยิ้ม เจียงเฟิงพยักหน้า ฉันไม่พอใจกับคุณไม่ใช่เพราะคุณปฏิบัติต่อฉัน แต่เพราะทัศนคติของคุณซึ่งทำลายภาพลักษณ์ของสำนักงานรักษาความปลอดภัยทั้งหมด คุณปฏิบัติกับฉันแบบนี้ได้และมันจะทำให้สิ่งต่างๆแย่กว่าคนธรรมดา จุด คนอย่างคุณไม่สมควรใส่ชุดนี้ บูม ทุกคนหยุดนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่าจากนั้นทั้งสองไม่พอใจอดีตพนักงานของสำนักงานรักษาความปลอดภัย ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ฉันไม่กล้าพูดอะไรในตอนนี้ กิกกี้ก้มศีรษะของเขาภายในเวลาไม่ถึงสามนาทีพวกเขาก็เก็บกระเป๋าและกลับบ้าน พี่เขยคุณแข็งแกร่งเกินไป กงหลิงซานมองเจียงเฟิงอย่างเอ็นดู อย่าพูดถึงเรื่องนี้ก่อนไปหาแม่ของเราก่อน เจียงเฟิงพูดทันทีซูหมิงพยักหน้าอย่างรวดเร็ว คุณยังงุนงงทำอะไรอยู่ ให้ฝ่าบาทเป็นผู้นำ เจ้าหน้าที่หลายคนที่ยังไม่ได้ตอบสนอง จากนั้นเขาก็รีบนำเจียงเฟิงและกองลิ่งชานไปข้างหน้าในห้องมืดบูม แทรกกระแทกเข้ากับผนังมีเสียงดังขึ้นอย่างตกใจ ลูโอยูเฟงกำลังจะร้องไห้ด้วยความตกใจ ฉันไม่ได้ขโมยใบรับรองของดราก้อนลอร์ดจริงๆ คุณจับผิดคนจริงๆ ตอนนี้เรื่องต่างๆมาถึงตอนนี้คุณยังกล้าที่จะเล่นลิ้นฉันคิดว่าคุณกำลังมองหาตาย เฟงไอเกฮวนตะคอกอย่างเย็นชา เธอพูดอย่างไม่ใส่ใจ พนักงานสองคนนี้เป็นญาติของฉันทั้งหมด ถ้าคุณไม่ยอมรับความผิดของคุณตอนนี้ ฉันจะกันคุณออกจากที่นี่ พนักงานด้านซ้ายยิ้มและพยักหน้า ไม่ว่าป้าของฉันจะบอกคุณว่า อย่างไรให้รีบทำเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดถึงเนื้อถึงตัว พนักงานที่อยู่ทางขวายังเย้ยหยัน ฉันแนะนำให้คุณฟังป้าของฉันไม่เช่นนั้นคุณตายแน่ ตายแน่เหรอ เมื่อได้ยินสี่คำนี้หลอหยูเฟิงกำลังจะล้มลง เธอร้องว่า เป็นเพราะเจียงเฟิงคนนั้นที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับมีดนับพันเล่ม เหตุใดเขาจึงใส่ใบรับรองเท็จในกระเป๋าของเขา และตอนนี้เขากำลังจะฆ่าฉัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของเฟิงเสโว่จวนก็สว่างขึ้น ดังนั้นไอดีนี้ถูกขโมยโดย Jiang Feng ลูกเขยของคุณ ฮิฮิมันต้องถูกขโมยโดยครอบครัวของพวกเขามีเพียงคนเดียวในโลกเท่านั้นที่สามารถมีใบรับรองดราก้อนมาสเตอร์ ทุกคนไม่สนใจเธอและไม่มีใครรู้สึกว่าหลัวหยูเฟิงไร้เดียงสา ท้ายที่สุดมีใบรับรองมังกรเพียงใบเดียวในโลกเป็นไปได้อย่างไรที่ลูกเขยของลูโอยูเฟงมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ มันเป็นเรื่องตลกถ้าอย่างนั้นคุณกำลังมองหาลูกเขยของฉันคุณตามหาฉันทำไมอีกอย่างมันก็แค่เอกสารแม้ว่าคุณเข้าใจผิดคุณก็ไม่สามารถจับกุมฉันได้ใช่ไหมหลัวหยูเฟิงมองสับสน เฟงเอเกฮวนถือใบรับรองและยิ้มเยาะฉันขอโทษถ้าใครที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะถือใบรับรองนี้กล้าที่จะมีส่วนร่วมในใบรับรองนี้มันจะมีโทษประหารชีวิต แล้วคุณจะทำอย่างไรกับใบรับรองนี้ตอนนี้ ทันใดนั้นประตูก็ถูกเตะเปิดออกเสียงกรนเย็นมาจากนอกประตูทั้งสี่คนตกใจและมองออกไปนอกประตูฉันเห็นชายหนุ่มร่างผอมเดินนำหน้าหญิงสาวสวยถ้าไม่ใช่ Jiang Feng และกองลิ่งชานแล้วใครล่ะ ไอ้สารเลวเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงเร็วเข้าออกไป หลานชายของเฟงเอเกฮวนตะโกนด้วยความโกรธเขาหยิบปืนออกมาจากโต๊ะโดยตรง อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมากลางคิ้วของเขาสว่างด้วยแสงสีแดง นั่นคือการมองเห็นจุดสีแดงหรือไม่วางปืนลงจากนั้นเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลัง Jiang Feng และกองลิงชานชน ในวินาทีต่อมาเจ้าหน้าที่สำนักงานรักษาความปลอดภัยหลายสิบนายรีบเข้ามาและจับหลานชายของเฟงเอเกฮวนทันที เฟงเอเกฮวนเองยืนอยู่ที่นั่นอย่างตกตะลึงสถานการณ์คืออะไร เกิดอะไรขึ้นนี่ควรเป็นสนามเหย้าของคุณไม่ใช่หรือชายหนุ่มร่างผอมตรงหน้าเขาคนนี้คือใคร ฉันไม่ต้องการทำให้เรื่องแย่ลงดังนั้นฉันจึงคืนใบรับรองเจ้าแห่งมังกรให้แม่สามีของฉันคุกเข่าลงและโค้งคำนับให้เขาเพื่อขอโทษและเรื่องนี้ก็จบลง Jiang Feng กล่าวด้วยท่าทางโกรธ เฟงเอเกฮวนตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดจากนั้นหัวเราะเสียงดังนี่คือใบรับรองของดราก้อนหลอดส่งคืนให้แม่สามีของคุณ คุณมีค่าควรที่จะถือใบรับรองนี้ด้วยหรือไม่ นอกจากนี้ให้ฉันคุกเข่าลงไป ขอโทษแม่สามีเรื่องก็จบเรื่องตลกอะไรเนี่ยอย่าคิดนะว่าถ้าจับหลานชายของฉันได้ฉันจะทำอะไรนายไม่ได้ซูหมิงเป็นญาติห่างๆของสามีฉันเจ้าขยะก็อยากจะสู้กับข้าเหมือนกัน เจ้ายังเด็กอยู่ฝึงเสียจวนหัวเราะอย่างเต็มที่เธอมีความมั่นใจและได้รับการสนับสนุนจากเจ้าสำนักซูหมิงในสำนักรักษาความปลอดภัยไม่มีใครกล้าแตะนิ้วของเธอชายหนุ่มผู้ไม่มีค่าอะไรต่อหน้าเขาคนนี้คืออะไร แต่เป็นแค่ตัวอ่อนหยาบที่ยืนบนเวทีไม่ได้ต้องการที่จะต่อสู้กับเธอด้วย ชาติหน้า ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก อะไรนะ สามีของผู้หญิงคนนี้เป็นญาติห่างๆของซูหมิงหัวหน้าสำนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานทุกคนตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ สายตาที่ประหลาดใจคู่หนึ่งจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนนั้น จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ยิงไปที่ Jiang Feng พวกเขาตื่นตระหนกอยู่ครู่หนึ่งโดยไม่รู้ว่าใครจะช่วย เป็นไง กลัวเหรอ เจ้าขยะคิดว่าจะเอาชนะฉันได้ที่สำนักงานรักษาความปลอดภัยจริงๆเหรอ ทุกคนที่นี่เป็นของฉันคุณกำลังต่อสู้กับฉันด้วยอะไร ฟึงเซี่ยจวนเมินเฉย ในสายตาของเธอ Jiang Feng เป็นเหมือนมด สามารถบดเป็นผงได้ง่าย ฉันจะให้เวลาคุณคิดอีกสามวินาที ถ้าการนับถอยหลังสิ้นสุดลงและคุณยังยืนกราน อย่าหาว่าฉันใจร้าย Jiang Feng ชูสามนิ้วและพูดอย่างใจเย็น ว้าว ผู้ชมตกตะลึงและทุกคนมองดูคนโง่เขลากิกี้มองไปที่ Jiang Feng โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟงเอเกฮวน ราวกับว่าเธอเห็นลาโง่ลาโง่เธอเงยหน้าขึ้นและหัวเราะเสียงดัง ฉันพูดว่าหูของคุณเต็มไปด้วยขนลาฉันบอกคุณแล้วสามีของฉันเป็นญาติห่างๆของคุณซูหมิง คุณเป็นอะไร ปรัชนี คุณคู่ควรที่จะต่อสู้กับฉันที่นี่หรือไม่ ตอนนี้คุณต้องให้เวลาฉันคิดอีกสามวินาที บอกแล้วไงว่าอย่าพูดว่าสามวินาที ถึงสามร้อยวินาทีฉันก็มีท่าทีเหมือนกัน อัศเจรีอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เร็วเข้ายิงฉันทีใครก็ตามที่จับคนนี้ได้ฉันจะให้รางวัลพวกเขาคนละหนึ่งแสนหยวน หนึ่งแสนหยวน พนักงานทุกคนหายใจเข้าลึกๆเมื่อได้ยินสิ่งนี้แนวคิดของหนึ่งแสนหยวนคืออะไร นั่นคือเงินที่พวกเขาไม่สามารถเก็บได้เป็นเวลาหนึ่งปี ตอนนี้มันอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณ พวกเขาทั้งหมดพร้อมที่จะย้ายแม้แต่คนที่กล้าหาญบางคนก็ยังเริ่มที่จะเคลื่อนไปหา Jiang Feng สาม Jiang Feng เหยียดสามนิ้ว คุณยังกล้านับถอยหลังกับฉัน ฉันคิดว่าคุณอยากตายสองคน เฟงเอเกฮวนตะโกนใส่ทั้งสองโดยตรง หนึ่ง Jiang Feng เรียกหมายเลขสุดท้ายทันที ฮี่ฮี่ตอนนี้สามวินาทีผ่านไปแล้วเจ้าแสดงพลังของเจ้าให้ข้าเห็นได้ ฝึงเซี่ยจวนไล่เธอออกเธอดูถูก Jiang Feng เลย แต่มันก็เป็นแค่ขยะคุณกล้าดียังไงถึงได้เย่อหยิ่งต่อหน้าเขา เขาคิดว่าเขาเป็นใคร เจ้าของใบรับรองดราก้อนมาสเตอร์หนึ่งเดียวในโลก เขาก็สมควรได้รับเช่นกัน เฟงเอเกฮวนเยาะเย้ยในสายตาของเธอ Jiang Feng เป็นเพียงเศษขยะไม่มีสิทธิ์มายืนขยะต่อหน้าเธอ ดูเหมือนว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว Jiang Feng ส่ายหัวราวกับผิดหวังมาก เฟงเอเกฮวนเยาะเย้ย กล้าดียังไงที่ทำให้ผิดหวังขยะแขยง คุณสมควรได้รับมัน คุกเข่าลงและขอโทษเดี๋ยวนี้ ใช่พี่สาวเอเกฮวนคุกเข่าขอโทษมิฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่มีวันจบสิ้น มีคนตะคอกอย่างเย็นชา พนักงานถึงกับหยิบกระบองไฟฟ้าออกมาถ้าคุณไม่ขอโทษซิสเตอร์เซี่ยจวนเชื่อหรือไม่ฉันจะทุบคุณให้ตายด้วยไม้ว้าวพนักงานหลายคนที่ดวงตาแดงก่ำหนึ่งแสนหยวนพวกเขายังหยิบกระบองไฟฟ้าออกมาทีละอัน ซิดซิเสียงกระบองไฟฟ้ากระทบกันอย่างต่อเนื่องใบหน้าของกองลิ่งชานเปลี่ยนเป็นซีดและเธอยืนอยู่ที่นั่นอย่างตกตะลึงฉากนี้น่ากลัวเกินไปเกินจินตนาการของเธอโดยสิ้นเชิง โชคดีที่ฉันมีพี่เขยอยู่เคียงข้างมีเพียงร่องรอยของความสบายใจในหัวใจของเธอ Jiang Feng ส่ายหัวเฟงเอเกฮวนฉันให้โอกาสคุณนับครั้งไม่ถ้วนแต่คุณไม่เข้าใจมันเลยสักครั้งดังนั้นคราวหน้าอย่าโทษฉัน เฟงเอเกฮวนหัวเราะเยาะเมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้ฉันเฟงเอเกฮวน คุณต้องการให้โอกาสฉันหรือไม่ญาติห่างๆของสามีฉันคือผู้อำนวยการซู อัญญประกาศคู่ตราบใดที่เขาออกคำสั่งคุณจะตายที่นี่อย่างซื่อสัตย์แม้ว่าโดอีจะยังมีชีวิตอยู่ก็ตามคุณเข้าใจไหมตอนนี้ฉันจะให้คุณโอกาสสุดท้ายให้ฉันคุกเข่าและขอโทษ คุกเข่าและขอโทษเจ้าหน้าที่สำนักงานรักษาความปลอดภัยทุกคนตะโกน